สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ใบมันจะพาเพื่อนๆมาฟังนิทานสนุกๆกันอีกนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายให้กับตัวเองค่ะ วันๆเราก็ทำงานเราคิดแต่เรื่องงานนะคะ เดี๋ยวเราก็มาหาชั่วโมงที่ผ่อนคลายให้กับตัวเราเองบ้างนะคะ ไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าเจ้าแมวเหมียว วันนี้ใบมันบ้านนามาอีกแล้วนะคะ จะมารบกวนเวลาพักผ่อนหน่อยค่ะ ขออนุญาตคุยด้วยนะคะ สวัสดีจ้าเจ้าใบมัน มาเหอะมาเหอะ แต่ขอนอนคุยได้ไหมอะใบมัน คือไม่อยากจะนั่งคุยอะมันเข็ดหลังช่วงนี้ทำงานหนักไปหน่อย เอาขอเป็นนอนคุยก็แล้วกันนะใบมันนะ ใบมันมีอะไรก็ว่ามาเลย เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนาะ ใบมันมีอะไรก็ว่ามา ก็ใบมันทราบข่าวว่าช่วงนี้โรงเรียนเขาเปิดแล้วไม่ใช่หรือ แล้วเจ้าแมวคิดว่าระหว่างการที่เราเรียนอยู่กับที่บ้านนะคะ เหมือนตอนที่ยังเรียนออนไลน์อยู่กับตอนที่โรงเรียนเปิดแบบนี้ ไม่ทราบว่าเจ้าแมวเหมียวชอบแบบไหนจ๊ะ โอ้ใบมันจ๋าใบมันช่างรู้ใจจริงๆเราอยากจะคุยด้วยอยู่พอดีเชียวเรื่องนี้ เรื่องที่ว่าเรียนออนไลน์กับไปโรงเรียนนี่นะ เราน่ะอย่าพูดเสียงดังไปประเดี๋ยวมีใครได้ยินเข้า เราชอบเรียนแบบเรียนอยู่ที่บ้านนะใบมัน เพราะเรายังมีชั่วโมงที่เรายังแอบหนีเรียนได้อะ อ้าวเจ้าแมวเหมียว มีเวลาหนีเรียนด้วยหรือ หนีช่วงไหนอะใบหนีช่วงไหนนะใบมันไม่รู้เลย ขอเรียนรู้หน่อยสิ เดี๋ยวจะได้เอาไปทำบ้าง อย่าบอกใครนะ เดี๋ยวจะบอกให้นะ บางทีเวลาที่เราเข้าเรียนแล้วนะ เราก็เข้าห้องเรียนตามปกตินี่แหละเหมือนเพื่อนเขานั่นแหละ ค่อยเข้ากี่โมงเราก็เข้าไปเลย เมื่อเราเข้าไปแล้วเราก็ ปิดกล้องซะเลย แล้วเราก็งีบได้อะเนี่ย ดูสิว่าเรางีบแบบเนี้ย บางทีเราก็ยังเข้าไปเล่นเกมยังเข้าไปอะไรได้เลยอะนะ เฮ้อใบมันแบบนี้ถ้าเผื่อไปโรงเรียนเนี่ยนะ โอ้โห เราขี้เกียจไหนจะต้องลุกแต่เช้ามั่ง จะต้องมีโน่นมีนี่ ไหนช่วงนี้เขาต้องไปโรงเรียนเขาก็ต้องเข้มงวดเรื่องการเอาแมสสวมแมส แล้วเราล่ะขี้ลืมจะตายไป ใบมันก็รู้นะว่าเรามีนิสัยอย่างไร เราขี้เกียจตรงนี้แหละ เวลาไปโรงเรียนไปที่ผู้คนเยอะๆอะเนาะ ต้องมีระเบียบอย่างโน่นอย่างนี้ เราก็เลยขี้เกียจอะใบมัน เอ๊เจ้าแมว แต่ที่ระเบียบที่เขาวางเอาไว้ก็เพื่อความปลอดภัยของเราไม่ใช่หรือ ก็นั่นแหละ แต่ว่าเราขี้เกียจ เราไม่อยากไปแล้ว เราไม่อยากไปอยู่กับผู้คนเยอะๆ อยู่กับผู้คนเยอะใบมันรู้ไหมว่ามันมีแต่อันตราย เราอยากอยู่ที่บ้าน อยู่กับโลกส่วนตัวของเราแบบนี้แหละ ไม่มีใครมาวุ่นวาย ไม่มีผู้คน เราก็จะอยู่ของเราแบบนี้แหละ ดีจะตายออก ไม่รู้อะไรกันนักกันหนาต้องไปโรงเรียนอีกแล้ว เจ้าแมว บางทีเราไปโรงเรียนก็เป็นส่วนดีเหมือนกันนะ เราจะได้รู้อะไรหลายๆอย่าง เวลาที่เราไปอยู่กับผู้คนอื่นก็มีประโยชน์นะ แต่เราก็ต้องระวังตัว เราก็ต้องระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยของเรา การที่เราไปอยู่กับผู้คนเยอะๆ เราก็จะฉลาดขึ้นนะเจ้าแมวเหมียว ใบมัน ใบมัน ใบมันอย่าสะกิดนะ เราจะกระจี้ อย่าสะกิด อย่าสะกิดใบมัน เดี๋ยวเรานอนเล่นใบมัน อย่าสะกิด โอ้ยใบมัน เราสะกะจี้ <laughs> อย่ากระจี้นะใบมัน อย่าสะกิด อย่าสะกิด ใบมัน อย่าล้อเราเล่นนะ เราจะกระจี้จริงๆนั่นแหละ ใบมัน ใบมัน ยิ่งใช้ยิ่งห้าม ยิ่งห้ามเหมือนกับยิ่งยุเลยนะใบมันนะ เราจะกระจี้จริงๆนั่นแหละ อย่าสะกิดก็สะกิดไปเลย เอาเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอนอนนะใบมัน ใบมันสะกิดเราแบบนี้แล้วเป็นการกล่อมให้เรานอน เราจะได้นอนสบาย ขอบใจมากนะใบมัน ขอบใจมาก ที่มาช่วยสะกิดให้เราได้นอน ขอบใจมากนะ ขอบใจมากนะที่อุตส่าห์มาช่วยสะกิดให้เราได้นอน ก็ตัวเองเป็นคนน่ารักนี่เจ้าแมวเราถึงได้ชอบมันล้อเล่นกับเจ้า เจ้าใจดีใจดีดูสิ ไม่ว่าเราจะทำอย่างไรกับเจ้า เจ้าก็ไม่โกรธนะเนาะ เจ้าเป็นเพื่อนรักของเรามากเลย เอ๊ะ เดี๋ยวพี่มัน เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนท่านอนหน่อยนะ เรานอนมาทั้งวันแล้วเราเมื่อยแล้ว เดี๋ยวเรานอนท่านี้อีกนะใบมัน เจ้าหยอกเราไปเลย หยอกไปเลยใบมัน กล่อมเราให้เราหลับไปเลยใบมัน กล่อมเลยใบมัน โอ้โห ตรงนั้นเลย เราคันอยู่พอดีใช่ใบมัน เรากำลังคันอยู่เลย ไม่มีคนเกาด้วยใบมันช่วยเกาเราแบบนี้แหละ สบาย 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 เอ้า เกาเลยใบมัน เกาเลย เกาเลย เรากระดิกหางแล้วใบมัน ไม่ว่าจะนานสักแค่ไหนเจ้าก็ยังเป็นเพื่อนที่น่ารักอยู่เสมอนะ เจ้าแมวเหมียวนะ ถ้าเช่นนั้นเราก็ต้องขอลาเจ้าก่อนแล้วนะ ขอให้เจ้าพักผ่อนตามสบาย ขอให้เจ้านอนพักผ่อนให้เย็นสบายไปเลยนะ เดี๋ยวเราก็ไปก่อนนะจ๊ะ เจ้าแมวเหมียว โชคดีจ้า ใบมันบ้านนาก็ต้องขอลาเจ้าแมวเหมียวกลับนะคะ ก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะได้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ จะมีเรื่องสนุกๆมาเล่าต่อกันอีกนะคะ สำหรับข้อคิดนี้นะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ไม่ควรจะเอามาปฏิบัติตามนะคะ